ของผมอยู่ทีม MiTH ป่ะพี่
ทีม MiTH ใช่ครับผมพี่ทีม
ทีมมิด
MiTH ใช่ไหม
เป็นคนรักครอบครัว
ดอมทาเนโต้อะ family อะ
อนิเมะน้อง
ในภาพยนตร์ นี่คือระดับฮอลลีวูดเลยนะ
ของผมขับรถป่ะคนเนี้ย
อ่ะต้องตอบแล้วต้องตอบแล้วกล้ามา
แป๊บหนึ่งพี่ผมอีกนิดนึงมัน
อีกนิด
เหมือนรู้ว่ามันเหมือนรู้แต่แบบผมตอบเลยคำตอบสุดท้ายของผม แม่งคือ
ลืมสตอ
มันคือ
สวัสดีครับผมกา CGRS
สวัสดีครับผมฟาสเฟลลอดครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะนี่เป็นไงหนึ่งละหนึ่งละ
เอาใหม่ผมฟาสเซเวลัครับ
สวัสดีครับผมการติกเลตครับผม
วันนี้เราอยู่กับรายการ Mission Complete
เย้
Impossible
ไม่มีเนาะ
ไม่มี
จัดไปครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Who Am I กันนะครับ โดยจะมีชื่อตัวละครหรือชื่อคนดังแล้วให้น้องๆสองคนนะผลัดกันถามอีกฝ่ายว่าชื่อที่อยู่บนหัวคือใครตัวละครอะไรโดยคำถามจะตอบได้แค่ใช่หรือไม่นะ
ครับผม
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกับคำถามแรกกันเลยอ่ะน้องๆปิดตากันนะครับหลับตาหลับตา อ่ะลืมตาได้ครับ หัวข้อแรกคือ หัวข้อ
<laughs> กูรู้เลยใคร
Pro Player Valorant ในไทย
กูรู้เลยใคร
อ่ะใครจะเริ่มก่อนใครจะถามก่อน
เราเริ่มก่อน
ผมเหรอผมถามก่อนนะ
อ่ะ
ถามน้อง
ของผมอยู่ทีม MiTH ป่ะพี่
ทีม MiTH ใช่ครับ
ทีมมิด
อากา
ตาพี่
ผมพี่ทีม MiTH ใช่ไหม กูอยากจะตอบเลยวะ
ของผมขึ้นต้นด้วยตัวเคป่ะพี่
ใช่
ใช่
เอางี้ของพี่ขึ้นต้นด้วยตัวเคใช่ไหม
อีกทั้งสามคน
เอาตอบพร้อมกันเลยปะล่ะ
พร้อมกันเหรอ
มันตอบพร้อมกันได้ปะ
ได้เอาดิ
เลือกได้คนละแต้มเลยแหละผมว่าแต่มันมีโอกาสผิดอยู่นะ
เอาดิ
เออมันมีสามคนเลยนะ
มันมี3คนเลยเราอยากเสี่ยงดวงปะล่ะ
อ่า
ได้ได้ได้
อยากวัดปะล่ะ
พร้อมกันนะผมนับหนึ่งสองสามพี่พูดชื่อเลยนะ
โอเคโอเค
หนึ่งสองสามเคดีแซด
กระดุม
ดึงมาดูว่าใช่เปล่าว่าถูกต้องหรือเปล่าโชว์ให้กล้องดูหน่อยดิ ไอ้เหี้ยโหดจัด
ของจริงว่ะโอ้โห
ได้เล่นห้าเกมป่ะ
หนึ่งหนึ่งว่ะ
หนึ่งเลยว่ะ
ไม่รู้กันได้ไงเนี่ย
โหพี่ แค่เห็นหน้าก็รู้เลยอะ
มี สามคน
ใช่เลยอะ
เฮ้ยแต่ตัวเคมันมีสามคนนะ
แต่ผมคิดว่าน่าจะกระดุมแหละ
ไม่มีใครคิดถึงไม่มีใครคิดถึงพี่ก้องเลยเหรอ
เออทำไมไม่มีใครคิดถึงก้องกะเลสวะ
ตอนแรกผมจะตอบก้องกะเลสแต่เหมือนแบบ
หวีหน้าพี่กิตก็ลอยมา
หน้าน้องเติ้ลก็ลอยมาเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวหลับตาต่อครับ
ครับผม
ใครครบสามก่อนว่าเราได้เล่นหกเกมแน่เลยวะ
3-3เลยป่ะเหรอน้อง
ที่3-3เลยเหรอ
3-3เลย
เกิน ลืมตาได้ครับ
ครับผม
หัวข้อ
โอ้โหไอ้ยากอ่ะ
หัวข้อคือตัวละครในอนิเมะ
ผมจำชื่อไม่ค่อยได้เว้ย
ผมถามก่อนของผมว่า
อ่า
อ่า
ของผมเป็นนินจาหรือเปล่าพี่
นินจา
แบบพวก นินจา
นินจา
ใช่ไหม ใช่ไหมมองไม่เห็นเลย
พี่ว่า คล้ายๆนะเอาใช่แล้วกันใช่แล้วกัน
คล้ายๆนินจาเหรอ ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่นินจาไม่ใช่นินจา
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่พี่ถามก่อนเลย
ไม่ใช่เหรอโอเค
แสดงว่าหมู่บ้านนินจาเหรอเราถามเนี้ย
ผมก็คิดไปเรื่อย
อืม พี่ว่าของพี่มีรุ่นไหม
มันเป็นรุ่นปะวะสืบทอดกันต่อเงี้ยนะ
เออ
ก็มีนะของพี่อะถ้าตามหลักนะ
โอ้ย
เฮียละอนิเมะไหนวะเนี่ย
มันเป็นของพี่มันเป็นตระกูลนะกันตระกูลนะแบบเออแบบตระกูลของผมเป็นนี่ปะโจรสลัดปะ
ตระกูลเหรอ โจรสลัด
เออ
ไม่
แล้วพี่ไปดูอะไรวะเอื้อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่กำลังนึกไงพี่แบบหาอะไรโล่งๆคุยกันไม่ใช่ว่ะ
อะไรวะ
โอ้โหยากนะพี่ว่ายากนั่นนะแต่เดี๋ยวของพี่นึกก่อนของพี่น่าจะเป็น ตัวละครพี่ใส่เสื้อสีส้มปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใส่เหรอ
เรื่องอะไรวะ
เอาเหรอไม่ใส่เหรอไม่ใส่เหรอ
เจาะตรงเป้าเลยนะ
ของผมไอ้นี่ปะปล่อยพลังคลื่นเต่าได้ปะ
ไม่ได้
เหี้ยอะไรวะเหี้ยกูถามครบแล้วด้วย เรื่องอะไรวะ
แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย อืม อื
นี่ผมคิดไม่ออกก็ว่า
ม อืมคิดไม่ออกจริงว่ะ
กล้าเลยถามอีกรอบหนึ่งใช่ปะ
ใช่แต่ผมนึกก่อน
ของพี่มันโคตรง่ายอะ
โอ้โหขิงขิงว่ะ
ชิบหายแล้ว
ขิงว่ะ
ชิบหายแล้ว
ง่ายจริง
ใช่ไหม
ง่ายจริง
ถามอนิเมะได้ปะ
ถามอันนี้ไม่ได้
งั้นถามอนิเมะเลยใช่นารูโตะปะ
ไม่ใช่
ชิบหายแล้ว
<laughs> หมดแล้ว หมดเลยเฮียไม่เหลือ
ชิบหายแล้วกู
ไม่เหลือแล้ว
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ไอ้แล้วผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่ใบเพิ่มให้อ่ะใบเพิ่มให้ก่อนเราจะตอบนะเพราะบางคนอาจจะไม่มีอะไรในหัวของก้าเป็นเมะใหม่ซึ่ง
โอเค
on air อยู่ใน Netflix ตอนนี้
อ่าฮะ
ของฟาสตอนนี้หมดกระแสไปแล้วแต่เดี๋ยวซีซั่นหน้าใกล้จะมา
หมดกระแสซีซั่นหน้าใกล้จะมาเรื่องอะไรวะ
ไม่ใหม่
กระแสกำลังจะมา
มันไม่ใหม่นะผมว่านะจริงผมตอบเลยโกโจ
ไม่ ก็ผมกลัวอะไรวะนึงนะ กำลังจะมาใหม่หมดกระแสไปแล้ว เรื่องอะไรวะพี่กำลังจะมา
ง่ายอยู่นะ
ง่ายนะ <laughs> คิดหรอวะ
ง่ายอยู่นะ
เอาผมว่าเอาพระเอกก็ตอบเลยเอ้ยผม spoil น้องได้ปะ
อ่ะสบายได้สบายได้
พระเอก
พระเอกด้วยเหรอ
เป็นคนรักครอบครัว
เออเป็นเราคนรักครอบครัวเลย
ดอม
เดี๋ยวฟ้าเลยไม่ใช่แล้ว
ดอมไหนวะ
ดอมทาเนโต้อะแฟมิลี่อะ
อนิเมะน้อง อีกสักข้อให้น้องได้ไหม
เออแล้วก็
อ่ะแถมนะ
ใส่เสื้อเขียวอ่ะ
ใส่เสื้อเขียว
อืม
พิกโกโล
ตัวเขียวอะ
อันนั้นเก่าไปอันนั้นเก่าไป
กำลังจะมาใหม่ด้วยเหรอมันคือผู้กล้าโล่ผงาดปะ
เรื่องอะไรวะเนี่ย
นั่นตัวอะไรวะสีเขียวอะ
อ่ะต้องตอบแล้วต้องตอบแล้วอ่ะต้องตอบแล้วนะฟันมาเลย
เป็นเด็กเป็นเด็กน้องเป็นเด็ก
สักตัวหนึ่ง
เด็กเหรอก่อน
คิดเหมือนกันเลยแต่ไม่ใช่
พี่แล้วทันจิโร่ ก่อนก่อน
ก่อนแล้วตอนนี้กูไปแล้ว
ก่อนเลย
ก่อนเลย
อ่ะข้อนี้กล้าได้คะแนนไปคนเดียวนะ
2-1
แต่ถ้าพี่บอกว่าลายตารางสีเขียวเนี่ยรู้ปะ
รู้เลย
ผมก็ไม่รู้อยู่ดี
อ๋อ
ตอนแรกผมจะตอบโซโลแล้ว
อ่ะมาเลยข้อที่สามนะหลับตาก่อนหลับตาก่อน
โซ
แล้วพี่ตอบถูกได้ไงวะ
ได้ครับอันนี้จะเป็นหัวข้อคือ
โอ้โห
ตัวละครในหนังในภาพยนตร์ ภาพยนตร์นี่คือระดับฮอลลีวูดเลยนะ
What the fuck แล้วมันจะตอบได้ไงอ่ะ
เรื่องของผมแม่งยากแน่เลยว่ะ
ตัวละครนะตัวละคร
ไม่ยากน้องไม่ยากไม่ยาก ทีมงานแกล้งนะน้อง
ไม่เหรอ
เอามาใครจะถามก่อนใครจะถามก่อน
ฮอลลีวูดเหรองงเหรอ
ใช่เป็นตัวละครในหนังดังฮอลลีวูดเลย
งั้นผมถามก่อนคนไทยปะ
ไม่ใช่
อ้าว
ของผม ขับรถป่ะคนเนี้ย
ใช่ อืมของพี่อะไรดีวะไม่ใช่คนไทยด้วยตอนแรกจะตอบมัมแล้ว
หนังดังนี่คือแบบว่าทุกคนไม่ต้องรู้จักอ่ะ
ฮอลลีวูดเลยนะ
ฮอลลีวูดเลยเหรอ
เขาบอกฮอลลีวูดเลยทั่วโลก
ทุกคนต้องรู้จักอ่ะ
มัมก็ฮอลลีวูดนะ ขับรถด้วยปะ
ครับ
ไม่ขับด้วยเฮียแล้วกูไปไกลแล้วตอนนี้
ขับ ขับอย่างอื่น ไม่ขับรถ
ขับอย่างอื่นเหรอ
ขับอย่างอื่น ผมตอบเลยดอม
โอ้ยเราอ่ะ
ดอม ใช่ไหม โอ้โหชัดเจนดอม
การรู้ป่ะอะไรของเราอ่ะ
เดี๋ยวผมนึกกันผมนึกในหัวกันว่าน่าจะไปแบบว่าอันนี้แน่เลยอะ มาเวลอะมาเวลอะใช่มาเวลปะ
ไม่ใช่
เอ้า
มันไม่ใช่แบบซูเปอร์ฮีโร่อ่ะคนเนี้ยเออ
มันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่เหรอ เฮียละ
ไม่ได้ขี่รถด้วย
มันไม่ได้ขี่รถด้วยไม่ใช่คนไทยด้วย
อืมไม่ได้ต่อสู้ด้วยแบบ
ไม่ใช่ต่อสู้
ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่
อ๋อไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะ
เป็นคนดีผมไปให้เป็นพระเอก
อืม อืมพี่รู้จักความลำบากของเราแล้วตามเมื่อกี้
<laughs> เป็นพระเอกอะ
เป็นพระเอกเฮียแล้วพระเอก
พระเอกใส่แว่น ไปเออผมใบพอละแค่นี้แหละ
พระเอกใส่แว่นด้วย เฮีย
พระเอกใส่แว่นไม่ได้ขี่รถ
อ่ะต้องตอบแล้วต้องตอบแล้วกล้ามา
แป๊บหนึ่งพี่ผมอีกนิดนึงมันเหมือนรู้ว่ามันเหมือนรู้แต่แบบพระเอกใส่แว่น
อีกนิด
ผมรู้แล้วใครนุ้ยเชิญยิ้ม นุ้ยเชิญยิ้ม
มาไง ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่
นึกชื่อไม่ออกใคร
2-2อ่ะตอนนี้
สองสองเท่ากันเนี่ยสุดท้ายแล้วท้ายแล้ว
ครับผม
ตาครับ
ครับตายครับ แหมเป็น agent ด้วย กูว่า
หัวข้อคือ Agent ใน Valorant
โอเค
อันนี้น่าจะง่ายอยู่นะ
อ่าเฮ้ยพี่ตอบเลยได้ปะ พี่รู้เลย
พี่รู้เลยเหรอ
พี่รู้เลย
เอาผมถามก่อนดีกว่า
อือฮึ
ของผมเป็น duelist ปะ
ไม่ใช่ ของพี่มีคำว่าตัว G ปะ
ไม่มี
ไม่มีหรอเอาเชียละ
ไม่มี ของผมเป็น
เกือบมั่นใจแล้วมั่นใจมาแล้ว
smoke ไอ controller ปะ
อย่ามันเป็น controller ของพี่ Sentinel ปะ
ของผมเป็น Sentinel ปะเอ้ยมันเป็น controller ถามไปแล้วไงผมเป็นผู้หญิงปะ
ใช่
ผมรู้ละ
ทำไมของกูได้ยากจังวะ เดินเลยปะ
ไม่ใช่
เอ้า
ผมตอบเลยของผม Viper
เฮ้ย
โอ้โหยเรียกเอาเรื่องว่ะ
ของกูอะไรวะเนี่ย เหลืออะไรวะ
ของพี่เป็นผู้ชายอะไม่
ตอนนี้นะเหลือแค่บีกับโซว่าแล้วที่ผมรู้อะ
อืม
อ่ะต้องตอบแล้วต้องตอบแล้ว
ผมตอบเลย คำตอบสุดท้ายของผม แม่งคือ
ลืมสตอ
มันคือ มันก็คือโคนัน กูว่าแล้วโซว่า
โอ้ว่าเหนื่อยว่ะ
เหนื่อยจริงวะ
ท้อ
หิวข้าวเลยวะ
รอบนี้ฟาสชนะกล้าไป3-2ครับผม
comeback
เก่งมากครับสุดยอดสุดยอด
comeback
เสร็จแล้วเหรอพี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมีถ่ายต่อนะ
มีถ่ายต่อ
ใช่ใช่
มีอะไรกินไหมผมหิวมากเลยหิวโคตร อะไรอ่ะ
อ่ะนี่ cheese ball กับ mini corn dog ผมเอามาให้พี่จาก sunvalley
โอ้ย
จากนั้นเราจะได้ถ่ายงานต่อได้ยาวๆ
ของจริงแล้วสองอย่างเนี้ยรสชาติเป็นไงอ่ะ
ก็ chicken mini corn dog เขาทำมาจากอกไก่เนื้อแน่น อร่อยทำง่าย กินได้เพลิน ส่วน chicken cheese ball จะสอดไส้ซอสกลิ่นเชดดาร์ชีสเยิ้มๆ กัดเข้าไปแล้วเยิ้มทุกคำ ฟินเวอร์
เฮ้ยงั้นพี่ขอลองสองอย่างเลยได้ปะ
ได้เลยพี่ผมทำมาให้พี่กินเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ
ขอกินว่ะ
หอมมาก อันนี้อร่อยไหมพี่
อร่อยจังเดี๋ยวเราสไปซ์อ่ะอันนี้สไปซ์จริง
เยิ้ม เยิ้ม
เราให้ลองให้ลอง
อืม
ตอบแล้วแล้วกัน
ให้ลองอ่ะ
เต็มปากเต็มคำ
อืม
กินคำใหญ่ยังอ่ะ
เฮ้ยเพลินเลยนะปิดรายการให้ก่อนดีลูก
อ๋อสวัสดีครับก็ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากติดตามช่อง
ที่รับชม MiTH ด้วยนะครับ
ครับ ขอตัวไปกินก่อนครับ อร่อยมาก
อร่อยจริงของจริงวะ